ทำไมบางคนชอบนึกถึงแต่เรื่องดี ขณะที่บางคนชอบนึกถึงแต่เรื่องร้าย หรือกระทั่งคนคนเดียวกัน บางวันนึกออกแต่เรื่องดี บางวันนึกออกแต่เรื่องร้าย ถามเจาะจงลงไปอีกนิด เรื่องดีหายไปแล้ว อะไรเป็นตัวจัดสรรความทรงจำดีๆ ดึงความสดชื่นให้หวนคืนมาใหม่ เรื่องร้ายหายไปแล้ว อะไรเป็นตัวการเลือกความทรงจำร้ายๆให้ปูดขึ้นมาตอกย้ำซ้ำเติมตัวเอง กุญแจคือกรรมทางใจ หรืออีกนัยยะหนึ่ง วิธีคิดให้จิตผูกติดอยู่กับกุศลหรืออกุศล กุศลธรรมคือธรรมชาติอารมณ์ด้านสว่าง ก่อให้เกิดความรู้สึกพอใจ และความรู้สึกพอใจนั่นเอง กระตุ้นการทำงานของสมอง ให้โยงไปหาเรื่องดีๆ เหมือนชีวิตนี้มีแต่ความทรงจำที่แจ่มใส อกุศลธรรมคือธรรมชาติอารมณ์ด้านมืด ก่อให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจ และความรู้สึกไม่พอใจนั่นเอง กระตุ้นการทำงานของสมอง ให้โยงไปหาเรื่องร้ายๆ เหมือนชีวิตนี้มีแต่ความทรงจำที่มัวหมอง ถามว่ากรรมทางใจมาจากไหน คำตอบคือ มาจากความเคยชินในการโต้ตอบกับเรื่องดีและเรื่องร้าย ถ้าเห็นหมาแมวน่าสงสารแล้วอยากช่วย อีกทั้งลงมือช่วยไม่ดูดายไม่ปล่อยผ่าน แล้วเกิดความอิ่มใจ ยิ่งช่วยบ่อย ยิ่งอิ่มใจมาก ความอิ่มใจที่มั่นคงนั่นเอง คือกุศลธรรมที่ติดตัว บันดาลใจให้มีวิธีคิดดีๆ หาทางออกให้ทั้งตนและคนอื่นได้เรื่อยๆ ถ้าหวังมากแล้วผิดหวังมาก รักมาก และมีอันต้องเจ็บปวดมาก และอยากทำให้คนอื่นเจ็บปวดตาม อภัยไม่เป็น เย็นไม่ลง อยากด่าหรืออยากกลั่นแกล้งต่างๆนานา ความอยากก่อเรื่องร้อนอยู่เรื่อยๆนั่นเอง คืออกุศลธรรมที่ติดตัว บันดาลใจให้มีวิธีคิดร้ายๆ เห็นแต่ทางตัน ทั้งสำหรับตนและคนอื่น เหมือนต้องตายกันไปข้าง ถึงจะเป็นสุขเป็นสุข สรุปคือ ต้นตอของกรรมทางใจ ขึ้นอยู่กับความสมัครใจเลือกความเคยชิน ถ้าต้นทางความเคยชินมุ่งไปหาความสว่าง ชีวิตคุณจะเป็นฐานที่ตั้งของความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆ จะคัดสรรแต่ความจำดีๆไว้ แต่ถ้าต้นทางความเคยชินมุ่งไปหาความมืด ชีวิตคุณจะเป็นฐานที่ตั้งของความรู้สึกร้ายๆ ความรู้สึกร้ายๆ จะเฟ้นเอาแต่ความจำร้ายๆไว้ หมายเหตุผู้อ่าน ขอเสริมสักนิดนะครับ แต่บางครั้งสำหรับคนที่ทำความดีปฏิบัติธรรมมานาน อาจจะได้พบความจริงว่า อยู่ดีๆความทรงจำเก่าๆก็ผุดขึ้นมาให้ทุกข์ใจ หลายเรื่องที่เราคิดว่าอภัยได้แล้ว ปล่อยวางได้แล้ว หรือบางทีก็ลืมไปแล้ว แต่กลับย้อนขึ้นมาในแต่ละวันสร้างความขุ่นมัวให้จิตได้ยังไม่น่าเชื่อนะครับ ซึ่งนี่เป็นข้อดีของจิตที่สงบ หรือเริ่มเกิดสติตัวจริงก็จะเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก ว่าแท้จริงแล้วนั้น เรายังไม่ใช่คนดีจริง ยังมีความคิดร้ายๆ ที่ฝังไว้ลึกมาก จนแม้แต่ตัวเราเองก็มองไม่เห็น เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่เห็นความชั่วความร้าย ความโกรธแค้นอาฆาตที่ยังฝังอยู่ในจิตของเรา เราก็จะไม่มีทางถอนมันออกไปได้ ผู้ที่ปฏิบัติไปถึงระยะหนึ่ง จะเห็นจิตแบบนี้ผุดขึ้น ทำให้รู้ตัวว่ายังไม่ดีพอก็จะได้พยายามภาคเพียรปฏิบัติให้เป็นคนดีได้จริงต่อไป ความรู้สึกพวกนี้ก็คล้ายกับการเป็นโรคนะครับ หากไม่แสดงอาการ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราเจ็บป่วยอยู่ เมื่อมีอาการแสดงออกมา จึงทำให้เราสามารถแก้ไขหรือรักษาโรคนั้นได้ทัน ภาวะของจิตที่ไม่ดีจริง ไม่ได้อภัยจริง ที่ปรากฏมาให้เห็นในขณะมีชีวิตนั้น นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของผู้ปฏิบัติที่จะได้รีบแก้ไขหรือเร่งทำความเพียร ทำความเข้าใจในจิตของตนว่ายังไม่ดีพออย่างไร ได้กลับมาพิจารณาเห็นความอาฆาตแค้น หรือความโกรธเคือง หรือกิเลสต่างๆที่ฝังอยู่ แล้วรีบหากุศโลบาย หรือเจริญสติให้รู้ทันการเกิดดับ ซึ่งในบางเรื่องนะครับ ถ้าจิตลึกๆยังไม่ยอมอภัยจริง ก็ยากที่จะถอนความอาฆาตแค้นนั้นออกไปได้จริง ท่านถึงต้องมีกรรมฐานให้หลายกอง ทั้งอสุภะ ทั้งการเจริญเมตตาที่ต้องปรับการใช้เหมือนการใช้ยาให้ถูกกับโรค ส่วนการเจริญสติเห็นจิตเกิดดับ เห็นความคิดชั่วเกิดดับแต่ละขณะนั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องผสมผสานทั้งสองอย่างให้เหมาะกับจริตนิสัยและปัญญาของตน ภพของมนุษย์นั้นเป็นภพเดียวที่สามารถขัดเกลากิเลสของตนได้ง่ายที่สุด นับว่าเป็นโชคดีของเราแล้ว ที่จิตแบบนี้ผุดขึ้นมาให้เห็นตั้งแต่ยังไม่ตายจะได้มีเวลาแก้ไขได้ทัน จะได้เร่งรีบปฏิบัติ เจริญสติเจริญกรรมฐานให้ถูกทางกันต่อไป ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ให้พิจารณาด้วยนะครับ